แต่แนทไอ้ปลายเอามีแย่งมาตัวเดียว
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ Hello
อาจจะขอไลน์นิดนึงครับพี่ผู้บริหารเดินขึ้นก่อนได้ครับ
ยังไม่อ่านเลยอ่ะ อย่างเงี้ยต้องแบบเนี้ยแป๊บนึง
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ Hello สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่อยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์วันนี้เลยนะครับ ผมโบธนากรนะครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เดินทางไปสัมผัสกับประสบการณ์ความสนุกครั้งใหม่จากผลิตภัณฑ์ชาเขียวแท้สไตล์ญี่ปุ่น โออิชิกรีนทีขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะครับ รักโออิชิรักพี่โบนะครับ ไม่มีนะครับ อ่ะลบออกอันนั้นลบออกไปเป็น โออิชิ X กับ One Piece นี่อันแรกนะ วันนี้ถ่ายรูปติดกันด้วยแฮชแท็กที่ 2 ก็คือ โออิชิเปิดศึกล่าท้าสะสมความสดชื่น เดี๋ยวผมจะพูดประโยคนี้กันไปเรื่อยๆนะครับ ให้จำกันให้ได้ ติดแฮชแท็กกันไปเลย และแฮชแท็กสุดท้ายก็คือ โออิชิ One Piece X Gulf นั่นเองนะครับ วันนี้โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย โทษทีไมค์กระแทกปากนะครับนะสามแฮชแท็กเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราจะคอยบอกกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ถ่ายรูปกันไปเต็มที่แล้วก็อย่าลืมติดแฮชแท็กวันนี้อย่างน้อยต้อง top 3 เทรนด์ Twitter top 3 มันน้อยไป ครับผม
ค่ะก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านมากนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะคะ พี่เห็นหลาย ๆ ท่านนะคะ ได้ร่วมสนุกในกิจกรรมบูธอะไรต่างๆ ของเราในวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับผมก็เนาะ
ได้เลยค่ะ
ทีนี้อยากพี่ก้อยเล่าที่มาของแคมเปญนะครับโออิชิ X กับ One Piece หน่อยว่าทำไมครั้งนี้ต้อง One Piece ด้วยครับ
โอเค ก็จริงๆ เมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ เราเปิดแคมเปญไปแล้วนะคะโออิชิกรีนทีสิ่งดีๆ ที่ไม่เคยเปลี่ยนโดยมีน้องกราฟเป็นพรีเซนเตอร์ของเรานะคะ แล้วก็นอกจากคุณประโยชน์ของชาเขียวนะคะเราไม่ได้มีดีแค่นั้นของเรามีทั้งความสดอร่อยสดชื่น
ครับ
แล้วก็ความสนุกด้วยนะคะ ดังนั้นซัมเมอร์นี้นะคะ เราก็เลยอยากจะนำประสบการณ์ความสนุกนะคะมาให้กับแฟนๆนะคะ โดยที่แฟนของโออิชินะคะ
ครับผม
โดยที่ถ้าเราพูดถึงความสนุกแบบญี่ปุ่นก็คงหนีไม่พ้นเรื่องอนิเมะนะคะ
ใช่
แล้วปีนี้เนี่ยโอ้โหอนิเมะที่มาแรงมากๆ ก็คือ One Piece นั่นเองนะคะซึ่งมีแฟนคลับอยู่ทั่วโลกเลยนะคะ
ครับผม
แล้วก็รวมถึงในประเทศไทยด้วยนะคะ แล้วก็ ความพิเศษมากไปกว่านั้นก็คือล่าสุดเนี่ย One Piece มีภาคพิเศษก็คือวาโนะคุนินะคะ ซึ่งเป็นภาคที่ ทั้งลูฟี่เองนะคะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ ก็ได้เข้าไปในดินแดนซามูไรนะคะซึ่งเป็น
ครับผม
มีความเป็นญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งมันคือ DNA ของโออิชิเลยนะคะ นั่นก็คือเหตุผลที่โออิชิก็เลยรอช้าไม่ได้ต้อง
ครับ
มาจับมือกับ One Piece เลยนะคะในปีนี้
ซึ่งไอ้เกาะวาโนะคุนิเนี่ยมีความพิเศษยังไงเดี๋ยวช่วงต่อไปเราจะมาพูดคุยแบบเจาะลึกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แต่ความพิเศษของแคมเปญนี้เนี่ยต้องให้พี่ก้อยเล่าให้ฟังนิดนึงดีกว่าเพราะว่าโอ้แคมเปญนี้มีอะไรพิเศษอยู่หลายอย่างมากๆเลย
โอ้โห เยอะมาก คือจริงๆ ตอนแรกพี่กะขึ้นมาพูดสั้นๆมันสั้นไม่ได้แล้ว
ครับผมสั้นไม่ได้เลยพี่ก้อย ไม่ได้แล้ว
เพราะว่ามันจัดเต็มมากจริงๆปีนี้นะคะ
ใช่แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือแคมเปญญี่ปุ่นของโออิชิเนี่ยจริงๆมีหลายแคมเปญด้วย
มากมายเลย
ของกัฟก็มี1แคมเปญอันนี้ก็เป็นอีกแคมเปญด้วย
ใช่ค่ะ เป็นอีกแคมเปญหนึ่งค่ะ
อ่ะไล่ทีละอย่างเลยดีกว่าพี่ก้อย
อย่างแรกเลยอย่างที่น้องโบได้พูดไปแล้วนะคะว่าเรามีแพคเกจจิ้งลายใหม่
ครับผม
ต้องบอกเลยว่า อันนี้พอดื่มแล้วมันกินแล้วมันจะมีพลังพิเศษใช่ไหมคะ
แล้วถ้าเราดื่มของโออิชิเราจะมีพลังพิเศษอะไรไหมครับพี่ก้อย
อันนี้ต้องลองค่ะ ต้องลองนะคะใครจะอะไรยืดยาวก็ไม่รู้
<laughs> ครับผม แต่ไม่รู้เหมือนกันแต่มันเป็นของหายากนะถ้าในการ์ตูนเนี่ยทุกคนต้องตามล่าหาผลปีศาจ
ใช่ค่ะถูกต้องต้องตามล่าค่ะ ต้องตามล่านะคะ
ครับผม
อย่างที่ 3 เลยนะคะ โปรโมชั่นปีนี้เราจัดเต็มมากๆ รับซัมเมอร์เลยนะคะ เพียงแค่ดื่มโออิชิเปิดใต้ฝานะคะ ส่งรหัสใต้ฝามาที่โออิชิคลับนะคะ ก็สามารถลุ้นทั้งรถยนต์ มอเตอร์ไซค์นะคะ แล้วที่สำคัญพิเศษมากๆก็คือเรามีทริปนะคะ ที่จะพาแฟนๆ ของ One Piece เนี่ยไป ตะลุยนะคะแลนด์มาร์คของ
ครับ
One Piece ถึงประเทศญี่ปุ่นเลย
นี่ไงเมื่อกี้คุณครับยังยกมือว่าอยากไปด้านนี้เลย
ใช่ ใช่ไหมคะน้องกราฟไปด้วยกันไหมคะ
ใครก็อยากไปครับ
นะคะ แล้วก็
ครับผม แต่เดี๋ยวต้องบอกก่อนโออิชิคลับเนี่ยเป็นแอปพลิเคชันนะไปดาวน์โหลดกันไว้ก่อน
ค่ะ ใช่ใครไม่มีต้องรีบดาวน์โหลดเลยนะคะ
ใช่ครับ
โอเค อย่างที่ 4 ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ เราจัดเต็มมากปีนี้ ใครที่เป็นแฟนๆ One Piece นะคะ เตรียมตั้งจะพาแฟนๆ ของ One Piece เนี่ยไปเปิดโลก One Piece ใน โลกของ AR นะคะ ซึ่งอันนี้ตื่นเต้นมากๆ เป็นครั้งแรกของประเทศแน่นอน เรา ขอให้รออดใจรอนิดนึงนะคะเราจะเปิดตัววันที่
ครับผม
1 เมษายนนี้นะคะ แล้วก็อันนี้รับรองว่าตื่นเต้นไม่เคยมีมาก่อน
อยากจะเห็นนะครับเรียบร้อยแล้วครับขอเสียงปรบมือให้กับนะครับพี่ก้อยของเรานะครับและผู้ชนะนะครับเรียกว่าแขกพิเศษทั้ง4ท่านของเราด้วยนะครับท่านแรกของเรานะครับหนุ่มสุดฮอตของเราครับคุณกลัฟคณาวุฒิครับผม ขอเชิญพี่กลัฟบนเวทีเลยนะครับ และคนต่อมานะครับขอเสียงต้อนรับนะครับคุณแป้งนายรัตน์ธนวัยโกเศษหรือว่าแป้งซีบิงครับยูทูบเบอร์ชื่อดังของประเทศไทย เชิญเลยนะครับสวัสดีครับคุณแป้งเชิญเลยนะครับ นี่เลยคุณแป้งนั่งนี้เลยนะครับ และท่านต่อมาครับคุณจูนอิทธิพลมาลีเกตครับนักพากย์การ์ตูนขวัญใจมหาชนเจ้าของเสียงพากย์ลูฟี่ สวัสดีครับพี่ครับเชิญเลยครับ เชิญพี่จูนเลยนะครับ และท่านสุดท้ายนะครับคุณณัฐทันนะครับแสงชัยเจ้าของนามปากกาโจปองโก้ครับขอเสียงปรบมือครับ สวัสดีครับคุณโจ้ครับเชิญเลยครับผม นี่ นะครับ ขออนุญาตนั่งนะครับ เดี๋ยวมันจะดูไม่เหมาะสมขอลงนิดนึงนะครับโอเค ก็ต้อนรับทั้ง4ท่านเลยนะครับนี่ก็คือตัวจริงแน่นอนสำหรับเรื่อง One Piece นะครับเอาก่อนอื่นเลยเอาเรื่องของความประทับใจดีกว่าเมื่อกี้พูดไปแล้วว่าหลายคนที่ไม่เคยดูอาจจะงงว่าทำไม One Piece ถึงได้โด่งดังขนาดนี้นะครับน้องแป้งเล่าให้ฟังหน่อยประทับใจอะไรกับ One Piece
ก็จริงๆเป็นการ์ตูนที่เราดูมาตั้งแต่เด็กๆอะนะคะเรารู้สึกว่าประทับใจเรื่องไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่ามันมีตัวละครใหม่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆให้เรารู้สึกว่าประทับใจแล้วก็สนุกมากขึ้น
ครับ แล้ว character ดีทุกตัว
ถูก
เนอะตลกก็ตลกสุดๆไปเลยอ่ะนะครับผมอันนี้เป็นความรู้สึกของคุณแป้งนะสาวๆอ่านก็สนุกในเรื่องนี้แล้วพี่กัฟนะครับเรื่องนี้มันประทับใจพิเศษในเรื่องอะไรบ้าง
ครับ ครับผมของผมก็จะคล้ายพี่แป้งครับผมต้องบอกว่าผมเนี่ยเรียนชายล้วนมาด้วยผมเลยจะมีความแบบ
ทีนี้อินเข้าไปใหญ่
จะมีความรักเพื่อนค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยพอได้เห็นมิตรภาพอะไรของระหว่างลูฟี่กับแก๊งเพื่อนเขาเนี่ยก็เลยรู้สึกประทับใจและรู้สึกอินไปกับเขาด้วยครับผม
ครับ ครับผมทุกคนรู้สึกของตัวละครในเรื่องนี้มาที่พี่จูนบ้างดีกว่าพี่จูนครับในฐานะที่เป็นนักพากย์เนี่ยและได้ดูเรื่องนี้ผมว่าน่าจะครบทุกตอนนะก็ว่าได้อะพี่จูนประทับใจอะไรที่สุดสำหรับเรื่องนี้ครับ
ครับผม ครับ คือต้องบอกเลยนะครับว่าการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ย
พี่จูนตอบเป็นเสียงลูฟี่ได้ไหมฮะ
นี่ไงนึกแล้วว่านึกว่าจะไม่โดนนะโดนอีกแล้วเนี่ย
<laughs> ผมไม่อยากฟังอ่ะพี่จูน
โอเคครับเดี๋ยวผมจัดการให้
เอาสักข้อหนึ่งขอสักข้อ
สิ่งแรกเลยคือมิตรภาพที่เราชอบที่สุด
เอาประมาณนี้ถ้าพี่จูนรู้สึกเหนื่อยพี่จูนกลับเป็นปกติได้เลยนะพี่จูน
ครับผมคือต้องบอกเลยครับว่าการ์ตูนกลับ
โอ้กลับมาเร็วเหลือเกินนะพี่จูนนะ
เลยฮะ
โอเคโอเคโอเค
ขนาดให้โอกาสแล้วกลับเลยนะฮะ
เดี๋ยวค่อยมีอะไรใหม่พี่จูนเล่าความประทับใจก่อน
เดี๋ยวตบท้ายให้
ได้เลยครับ
คืออย่างนี้ครับคือการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยเป็นการ์ตูนที่ค่อนข้าง พี่ผูกพัน
ครับ
เพราะว่าเราพากย์เขามา20 กว่าปี
โห
ตาม
เป็นการ์ตูนที่นานแล้วตอนนี้ก็ยังเขียนไม่จบนะ
ใช่ครับ ยังไม่จบ
ยังไม่จบด้วย
ไม่รู้ว่าใครจะจบก่อนใครนะฮะ
<laughs> ขอให้เป็นการ์ตูนแล้วกันนะพี่จูนนะครับผม
ต้องดูตรงนี้ ครับ หวังอย่างนั้นเช่นเดียวกันนะครับก็ ต้องบอกเลยฮะการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ย สุดท้ายแล้วจะจบอย่างไรจะเป็นยังไงความประทับใจจะมีมากน้อยแค่ไหนเนี่ยมันจะต้องไปต่ออีกไกลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งประทับใจแค่นี้ครับความประทับใจในการ์ตูนเรื่องนี้พี่ขอท้าทายให้ทุกคนรับชมคนที่ไม่เคยรับชมรับชมซะ
จริง
นะฮะจะมีความประทับใจมากขึ้นและแปลกใหม่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับผม
ครับ ทุกคนก็อาจจะมีความประทับใจในแง่มุมที่แตกต่างกันออกไป
ใช่ครับผม
แต่มันแบบมันผมว่าต้องอ่านเองอ่ะ
นะฮะ คือเราคาดเดาไม่ได้
ใช่อธิบายไปก็ไม่เข้าใจหรอกเนอะมันต้องลองอ่าน
นะฮะ แต่สิ่งที่เราจะรู้ก็คือว่า ฉันต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย นะฮะ
เนี่ย ไม่น่าเชื่อนะครับพวกยิ้มบนเวทีเนี่ยยิ้มกันหมดเลยพอดีสิ่งนี้ทุกคน happy กันหมดเลยอ่ะมาที่คุณโจ้บ้างคุณโจ้
ครับผม
ครับผม
นี่ก็เป็นตัวจริงเหมือนกันเรื่องวันพีซ
ครับผมก็เคยไปแข่งเรื่องแฟนพันธุ์แท้วันพีซอะไรอย่างนี้มาครับผม
ขนาดนั้นเลยเหรอคุณโจ้
ครับผม
โอ้แล้วคือแสดงว่าเราได้อ่านถ้าพูดถึงการที่เรารู้จักวันพีซเนี่ยคุณโจ้รู้จักมากี่ปีละ
รู้จักมาโอ้
เป็นสิบป่ะ
น่าจะ 20 กว่าปีแล้วครับ
ก็คือตั้งแต่เริ่มแรกๆเลยอะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วความประทับใจที่สุดในเรื่องวันพีซที่คุณโจ้รู้สึกว่านี่แหละมันคือแก่นที่เราตามอ่านมาตลอดมันคืออะไรฮะ
เมื่อกี้จริงๆทุกคนตอบไปแล้วเรื่องมิตรภาพผมว่าก็เห็นด้วยเพราะรู้สึกว่ามันมีฉากเรียกน้ำตาเยอะมากแล้วเราก็รู้สึกว่าเราชอบที่อาจารย์โอดะเองก็สามารถที่จะวางเนื้อเรื่องแล้วก็
เนาะครับ
balance ระหว่างความซาบซึ้งแล้วก็เนื้อเรื่องความปริศนาต่างๆได้อย่างสนุกสนานครับ
ครับผมซึ่งเวลาตลกก็ตลกสุดๆเวลาเขามีมุกมีอะไรเนี่ยโหมันพิเศษมากๆเลยเนาะซึ่งงานวันนี้ครับอย่างที่พี่ก้อยได้บอกไปนะครับเราเนรมิตเนี่ยสามย่านมิตรทาวน์เป็นเกาะวาโนะคุนินี่แหละซึ่งต้องรบกวนคุณโจ้เล่าให้เราฟังหน่อยว่าความพิเศษของเกาะวาโนะคุนิเนี่ยเขามีอะไรบ้างมีความพิเศษยังไง
ผมว่าเกาะวาโนะเนี่ยถ้าใครตามวันพีซมาก็จะได้ยินชื่อมานานแล้วเพราะว่ามันเป็นเกาะที่ว่ากันว่าอยู่ท้ายๆของเรื่องแล้ว
ครับ ไม่มีการพูดถึงแต่ว่ามันไปไม่ถึงนาทีนะ
ใช่มันไปไม่ถึงสักทีว่าแบบไอ้วาโนะเนี่ยมันเป็นเกาะที่เป็นที่อยู่ของซามูไรนะ
ครับ
จนกระทั่งอ่ะในที่สุดเราก็มาถึงเกาะนี้จนได้แล้ว
เอาง่ายๆเกาะหนึ่งที่เขาเขียนเรื่องเนี่ยบางทีเราอ่านกันเป็นปีเลยนะ
หลายสิบปีด้วยครับ
ใช่ใช่มันใช้เวลานานนะมันไม่ใช่ว่าแป๊บๆ2
จริงๆแล้ว
เดือน2 เดือนแล้วหมดไปมันไม่ใช่นะ
ใช่อย่างวาโนะนี่จริงๆแล้วเราอยู่กับวาโนะมาประมาณสัก 4-5 ปีแล้วครับ
ถึง 4-5 ปีแล้วเหรอ
ใช่ฮะเกาะเดียวเนี่ยนานมากๆนานมากๆแล้วเขาก็พี่คิดว่า
แหมอาจารย์เขาก็ฉลาดทำนะแต่ว่าสนุกสนุกทุกเล่ม
ใช่
ความพิเศษมันเป็นยังไงครับพี่โจ
ผมว่ามันมีการปูเนื้อเรื่องมาเยอะอย่างที่บอกเราได้ยินชื่อมานานเราได้ยินความพิเศษของมันมานานว่ามันจะเป็นเกาะที่เป็นความญี่ปุ่นที่อยู่ในวันพีซ
สไตล์ซามูไรนิดนึงอย่างที่พี่ก้อยบอก
สไตล์ซามูไรใช่ฮะแล้วเราก็ได้เห็นภาพมันแล้วว่าเป็นยังไงแล้วทุกอย่างมันเรียกว่าปูเนื้อเรื่องมานานมากๆครับตั้งแต่ลูฟี่ไปเจอกับซามูไร แล้วก็กว่าจะเดินทางผ่านหลาย ๆ เกาะจนมาถึงวาโนะแล้วก็ได้เห็นว่าวาโนะมันมีเนื้อเรื่องเป็นยังไง
ครับ
มันมีอุปสรรคเป็นยังไง มีตัวร้ายเป็นยังไง
ครับ
ซึ่งตัวร้ายก็เรียกว่าเป็นตัวเบ้งมากๆ
ใช่
ก็คือสี่จักรพรรดิไคโด
ครับ
เป็นต้นครับ ผมว่าสิ่งเหล่านี้มันทำความพิเศษให้กับวาโนะมาก ๆ เลย
มันจะไม่พิเศษได้ยังไงก่อนเข้าวาโนะเนี่ยลูกผมยังไม่มาตอนนี้สู้จนถึงปัจจุบันเนี่ยลูกผม4 ขวบยังไม่ออกจากเกาะวาโนะเลยอะคิดดู
ลูกอายุเท่ากันเลยครับ
อันนั้นนะผมชอบใช่ไหมเนี่ยมันไปด้วยกันจนมีลูกผมก็ยังตามชีวิตในเรื่องราวของวันพีซกันอยู่
ครับผม
นะครับผมเดี๋ยวลองดูแล้วกันใครที่มีโอกาสนะผมว่าลองอ่านดูไล่ตั้งแต่เล่มแรกๆผมว่าคุณจะรักการ์ตูนเรื่องนี้แน่นอน
แน่นอน
นะครับผมทีนี้ขออนุญาตกลับมาที่พี่จูนนะครับ
ครับ
ในฐานะที่มีโอกาสพากย์ตัวลูฟี่
ครับ
ถึง 20 ปีมาแล้ว
ครับ
และครั้งนี้พี่จูนได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับทางโออิชิด้วยพากย์ตัวโฆษณาตัวใหม่ล่าสุดไป
ครับ ครับ
เป็นยังไงบ้างครับพี่จูน
คือก่อนอื่นต้อง ขอบคุณทางโออิชิที่ให้โอกาสพี่นะครับมีส่วนร่วมกับ เครื่องดื่มโออิชิซึ่ง เอาพูดง่ายๆไม่ได้เชียร์กันเอง
ครับ
เครื่องดื่มชื่อดังที่สุดแบรนด์หนึ่งในประเทศไทย
พูดดีๆครับเอาตบมือสิครับพี่จูน
นะครับผม
ก็ไม่ได้อะไรก็พูดเฉยๆตามความเป็นจริง
พูดเฉยๆครับผมพูดเฉยๆตามความรู้สึกของผมนะฮะ
ใช่ ครับผม <laughs> สุดยอด
แล้วโออิชินี่เป็นแบรนด์ค่อนข้างใหญ่
ครับ
มันก็เลยทำให้พี่รู้สึกมีความภาคภูมิใจนะครับที่ได้มารับใช้ พี่น้องประชาชนอ้าวเลือกผมนะฮะ
เดี๋ยว ไม่เอาช่วงนี้อย่าเล่นแบบนี้นะใกล้เวลา
อ้าว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะ
ครับผมครับผม
ขำๆไปแต่ว่าคือยินดีมากๆครับที่ได้มาร่วมงานกับโออิชิในครั้งนี้นะครับก็บอกตรงครับภาคภูมิใจ
ครับพี่จูน ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่พิเศษเนาะจากภาคการ์ตูนตอนนี้ได้มาพากย์ในตัวโฆษณาซึ่งถ้าทุกคนได้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อไหนก็จะได้ยินเสียงพี่จูนเนี่ยอยู่ใน sample นิดนึงได้ไหมพี่จูนมันมีอะไรยังไงบ้างตอนนั้นเท่าที่จำได้
ครับผม ครับ ครับ ถ้าที่พี่จำได้นี่ แต่งเองเลยแล้วกัน
ได้
พี่จูน อย่าลืมเครื่องดื่มรสใหม่รสโกมุโกมุผลไม้รวมโออิชิ
ขอเสียงกับพี่จูนนะครับ ฟังแล้วอยากเดินไปเปิดมากินเลยพี่จูน
อุ้ยหอมมากหอมมากบอกเลยหอมมาก
ผมต้องเรียนรู้จากพี่จูนเยอะจริงนะครับแม่พี่จูนมาครั้งเดียวเนี่ยเขาได้ทุกอย่างไปครบเลยวันนี้ไม่ธรรมดาก่อนที่ไปถึงพี่กั๊กน้องแป้งพี่ปล่อยน้องแป้งพูดแค่นี้ไม่ได้ละน้องแป้งอยากจะขายของอะไรน้องแป้งขายได้เลยความพิเศษปกติน้องแป้งก็เคยพากย์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เคยพากย์การ์ตูนวันพีซเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
พากย์ตอนไหนพากย์ไหนยังไง
ก็เป็นภาคของ One Piece Film Red ค่ะ
2019อ๋อ 2022 เป็นตัวอะไรครับ
ใช่ค่ะ เป็นตัวอุตะค่ะ
sample ให้พี่ฟังนิดนึงได้ไหม จำได้ไหมพอจำได้ไหม
ได้ค่ะ
จำลองเหตุการณ์มาเลยก็ได้
ได้ค่ะ ในที่สุดก็ได้พบกัน อุตะเองนะ
อุตะลองเดินไปอุตะเดินไปหาลูฟี่หน่อยได้ไหมอุตะ ไปเจอบังเอิญไปเจอกับลูฟี่พอดีไปเดินไปเจอกับลูฟี่พอดี เอาละ
หาเรื่องอีกแล้ว
<laughs> เอาลองเดินไป
มา
สวัสดีสวัสดีเขาหน่อย
สวัสดีนะลูฟี่
ยินดีมากเลยนะอุตะเราไม่ได้เจอกันนานเลย
ดีเลยเอาขอเสียงปรบมือด้วย คือการพากย์พวกเนี้ยต่อให้พี่เขาใช้เสียงขั้นเทพไงมันต้องมีบทนะไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะมาด้นสดกันแบบนี้ถ้าพี่อยากตาม channel ของหนูพี่ไปได้ที่ไหนอ่ะ
ที่ช่องซีบิงค่ะ ZBINGZ ค่ะ ก็ตามได้ที่ช่อง YouTube ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวจะได้ไปตามดูกันนะครับสุดท้ายแล้วมาที่คุณกราฟบ้างดีกว่าพีซเนี่ยทุกตัวละครมันมีเสน่ห์หมดเลย
ครับผม ครับ
พี่กราฟชอบตัวไหนเป็นพิเศษ
โอ้โหผมก็ต้องชอบตัวที่เก่งที่สุดสิครับ
ลูฟี่
ลูฟี่แน่นอนครับผมตัวที่ผมใส่เสื้ออยู่นี่เลยครับผม
นี่ แต่เอาจริงๆอ่ะคุณมีความเป็นลูฟี่เหมือนกันนะ
ใช่เพราะว่าผมรู้สึกว่า character ของตัวลูฟี่เนี่ยเขาจะมีความกวนๆ
ใช่
เหมือน character ตัวผมเหมือนกันถ้าแบบผมอยู่กับเพื่อนๆเนี่ยผมก็จะมีความกวนในระดับหนึ่งแหละแล้วก็จะมีความสนุกสนานเฮฮารักเพื่อนค่อนข้างจะคล้ายลูฟี่ครับผม
เนาะ ครับ เนาะพี่กัฟเหมือนลูฟี่ไหมลูฟี่ไหม พี่กัฟยืดได้ไหมยืดแขนยืดเลยโอ้โหยืดได้ขึ้นมานี่ช็อกกันเลยนะครับ เดี๋ยว อย่าไปยืดออกมานะกัฟนะไม่เอานะแล้วพี่ก้อยได้พูดถึงรสชาติใหม่ไปโกหมูนี่แหละ
ครับ โอ้ต้องบอกเลยว่าอร่อยมาก
ชิมแล้ว เล่าให้เราฟังหน่อยรสชาติมันสดชื่นมันเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ก็รสชาติโกมุโกมุเนี่ยก็คือเป็นผลของลูฟี่เนาะที่ลูฟี่เนี่ยเขากินไปนะครับผมรสชาติในตัวโออิชิเนี่ยก็จะมีความเป็นผลไม้รวมครับผมคือกินแล้วก็จะรู้สึกสดชื่นเนี่ยแหละครับผมอร่อยมากอยากให้ทุกคนไปลองชิมกันครับ
ครับ เรียกว่าทานในทุกโอกาสสดชื่นแน่นอน
กินแล้วแขนยืด
แข็งแรงแน่นอนนะครับพี่กัฟช่วยฝากเพิ่มเติมหน่อยถึงโปรโมชั่นแคมเปญโออิชิ X กับ One Piece ครั้งนี้ครับ
ได้เลยครับผมก็สำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับโออิชิ Club นะครับผมก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแต่ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยเวลาเราส่งชิงโชคเนี่ยเราต้องส่งไปทั้งฝาใช่ไหมครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคือเราแค่เอาฝามาแล้วกรอกโค้ดลงในแอปพลิเคชันแค่นี้นะครับก็ลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษได้มากมายแล้วครับผม
ใช่ ง่ายขึ้นเลยรวมถึงนะครับอย่าลืมโลก One Piece ผ่านโลก AR นะครับในวันที่ 1 เมษายนนี้ด้วยนะครับผมโอเคสุดท้ายแล้วพี่โจ้ครับในฐานะที่เป็นอีกหนึ่งแฟนพันธุ์แท้อยากจะฝากอะไรสำหรับแฟนๆของโออิชิแล้วก็แฟนๆของ
ใช่ครับ
One Piece หน่อยไหมครับ
จริงๆต้องบอกว่าเราเห็นโออิชิร่วมงานกับทางวันพีซมา เรื่อยๆเนืองๆนะฮะก็เป็นเกียรติมากๆที่วันนี้ก็ได้พูดเพื่อนขึ้นมาพูดคุยเรื่องวันพีซที่นี่ในเวทีของโออิชิ
ครับ ซึ่งจริงๆพี่โจทำเป็นพอดแคสต์ของ Salmon อยู่แล้วด้วย
อ๋อใช่ครับทุกวันนี้ก็คือทำพอดแคสต์กับแซลมอน
ใช่ไหมฮะก็ ตามไปฟังพี่โจในนั้นได้
ไปฟังกันได้ครับ
มีเรื่องของวันพีซด้วยไหมที่เราคุย
มีเรื่องของวันพีซบ้างเป็นบาง episode ครับ
โอ้เยี่ยมเลยครับ
มีพูดถึงเหมือนกันก็อยากฝากไว้ด้วยครับผม
ครับผม
ครับ
พี่จูนครับมีอะไรจะฝากทิ้งท้ายหน่อยไหมครับ
อ่ะก็ต้องฝาก โออิชิและ การ์ตูนวันพีซนะครับ
ครับ
ทั้งสองอย่างเลยทั้งมังงะและอนิเมะนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มโออิชิทุกๆรสที่ X One Piece ในครั้งนี้นะครับ แต่ถ้าหมด โปรโมชั่นตรงนี้แล้วก็อุดหนุนกันต่อไปนะครับผม
ครับ อ้าวแน่นอนครับแน่นอนขอเสียงปรบมือให้กับแขกคนพิเศษเราทั้ง 4 ท่านเลยนะครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปด้วยกันนะครับคนที่รักวันพีซทุกคนรวมถึงคนที่รักโออิชิด้วยมารวมตัวกันในวันนี้นะครับก็ฝากแคมเปญพิเศษพิเศษของเราไว้ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราถ่ายช็อตแรกกันก่อนเลยนะครับเดี๋ยวพี่ๆคนไหนจะถ่ายก่อนเดี๋ยวรบกวนยกมือให้กับพี่ๆบนเวทีของเราด้วยนะครับจะได้มองไปที่กล้องเดียวกันนะครับผม ก็อย่าลืมติดตามนะครับใครยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ Oishi Club นะครับไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับก่อนที่จะถึงวันที่ 1 เมษายนนี้รับรองเลยว่าโลก AR พิเศษมากแน่นอนนะครับ อ้าวขอเสียงกับพี่กัฟเลยแล้ว โอเคอันนี้เป็นกล้องวิดีโอนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขอกล้องหลังก่อนนะครับเดี๋ยวขอด้านหลังก่อนนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเราจะพี่จูนแล้วก็คุณโจมากๆขอเสียงปรบมือด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวพี่กัฟยังอยู่กับเรารวมถึงลูฟี่ด้วยนะครับพี่จูนขอบคุณมากนะครับขอบคุณคุณโจด้วยนะครับรวมถึงน้องแป้งนะครับ ไปพักข้างล่างก่อนเลยนะครับในโอกาสนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเรียนท่านแรกแน่นอนคุณสุพรเด่นไพศาลครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสายงานธุรกิจเครื่องดื่มบริษัทโออิชิกรุ๊ปจำกัดมหาชนครับพี่ก้อยนั่นเองนะครับและท่านต่อมานะครับคุณชนัญญาวิจิตรยุทธศักดิ์ครับ Marketing Director โออิชิกรีนทีครับ ท่านต่อมานะครับคุณกฤษสกุลพานิช CEO บริษัท Dex Dream Express ครับขอเรียนเชิญครับ และท่านต่อมาเลยนะครับ คุณวีรศักดิ์กิจเลิศไพโรจน์นะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท Kids and Kids จำกัดครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
เราเจอกันไม่บอกกันยังกระดา หัวเราะด้วยกันมันทำให้น้ำตาที่เคยมีค่อยๆหายไป
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ให้เราได้มาจัดงานดีๆแบบนี้เราได้เจอทุกท่านด้วย หวังว่าโอกาสหน้านะคะ เราจะกลับมาสนุกและสุดท้ายขอฝากไว้ด้วยค่ะ กับโออิชิกรีนทีเปิดศึกล่าท้าสะสมความสดชื่นสำหรับวันนี้นะคะหมดหน้าที่ของฉันแล้วนะคะไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วไปต่อกับ กอหมูกอหมูใหม่โออิชิกลิ่นผลไม้รวมหอมอร่อยสดชื่นท้าให้ลองพิเศษรหัสโออิชิลุ้นตะลุยแลนด์มาร์ควันพีซที่ญี่ปุ่นพร้อมกองทัพรบรางวัลสุดยิ่งใหญ่มูลค่ากว่า 6 ล้านบาท วันนี้ถึง 30 พฤษภาคม 2566 ส่งเลยผ่านแอปโออิชิครับ กลับมาแล้วคุณนี้จากโออิชิเปิดศึกล่าท้าสะสมความสดชื่นกับวันพีซ